เป็นแอปพลิเคชัน Address Book ที่ดูใช้งานง่าย แล้วก็สามารถที่จะทดสอบ Scaling ให้พวกเราได้เห็นภาพได้ด้วยว่า พอเวลามี Workload มาก ๆ มีเครื่องมารองรับ Workload เหล่านั้นได้อัตโนมัติเลย สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกับเพจ TuaYimlamai นะครับเป็น episode สุดท้ายของซีรีส์นี้นะครับโดยที่ทีมงานเนี่ยก็เลยมองว่าอยากจะรวบรวมข้อมูลตั้งแต่ episode แรกยัน episode ล่าสุด เพื่อออกมาเป็นสิ่งที่จะประมวลผลแล้วก็เห็นภาพได้นะครับทีมงานก็ได้เตรียม demo ไว้ให้เพื่อนๆพี่ๆได้เห็นด้วยนะครับเราไปชม demo ของทีมงานกันครับเชิญครับ
สวัสดีครับสำหรับวิดีโอชุดนี้เราก็จะมาสร้างเว็บแอปพลิเคชันบน AWS กันนะครับ โดยจะประกอบไปด้วยเว็บเซิร์ฟเวอร์ที่เชื่อมต่อกับตัว Database Server แล้วก็จัดการ Workload ด้วย Load Balancer ที่ทำงานร่วมกับตัว Auto Scaling แล้วก็จัดการตัว Traffic ที่เข้ามายังระบบของเราด้วย Route 53 ครับผม เรามาเริ่มสร้าง Database กันนะครับ ก่อนอื่นไปที่ตัว RDS Console นะครับ แล้วก็เข้ามาที่ Database เลือก Create Database นะครับ Demo ชุดนี้จะใช้เป็นตัว Aurora MySQL นะ แล้วก็มาตั้งชื่อ Database Cluster นะครับ ผมจะใช้เป็น Demo DB Cluster แล้วกันนะครับ แล้วก็มาตั้ง Master Username ครับกำหนด Password ครับ หลังจากนั้นเราก็เลือก Instance Type ครับ ผมจะเลือกเป็น R5 Large แล้วกันนะครับ เลือก Deploy แบบ Multi AZ แล้วก็ในส่วนของ Network เนี่ย เราจะเลือก VPC ที่เราได้สร้างไว้แล้วนะครับ เลือก Security Group ส่วนของ Additional Configuration นะครับ เราจะมาสร้าง Database เพื่อให้ระบบสร้าง Database ขึ้นมาในตอนที่สร้างเลยนะครับ หลังจากนั้นกด Create Database ครับ ขั้นตอนนี้จะใช้เวลาประมาณ 5-10 นาทีนะครับ ระหว่างนี้เราก็จะไปเก็บ credential ของตัว Database นะครับ เพื่อให้เว็บแอปพลิเคชันของเรามาเรียกใช้นะครับ Demo ชุดนี้จะใช้เป็น Service Secret Manager นะครับ เมื่อมาที่หน้า Secret Manager แล้วก็เลือก Store New Secret ครับ เลือก Credential for RDS Database ครับ แล้วก็ระบุ User ของเราที่เรากำหนดเมื่อสักครู่นี้ครับ แล้วก็ Password หลังจากนั้นเลือก Cluster แล้วกด Next ครับ ตั้งชื่อ Secret ของเรานะครับ My Secret แล้วกันนะครับ ใส่ description นิดนึง กด next ครับ แล้วกด store ครับ เรียบร้อยครับ ขั้นตอนการสร้าง database แล้วก็นำ credential ของ database มาเก็บไว้ที่ Secret Manager ครับ ขั้นตอนต่อไปนี้เรามาสร้างตัว Web Application Server กันครับ โดยไปที่ EC2 Dashboard นะครับ แล้วก็เลือกมาที่ Instance เลือก Launch Instance ครับกำหนดชื่อ Server ของเรานะครับ Web Demo แล้วกันนะครับ เลือก OS ครับ เลือก Instance Type อันนี้เราจะเลือก Free Tier ก็ได้นะครับ ตัว Key Pair ก็ใช้ Key Pair ที่ได้สร้างไปก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ Network เลือก Security Group ครับ ในส่วนของ Advanced Detail นะครับ เราจะ config เพิ่มเติมในส่วนของ User Data นะครับ เพื่อติดตั้งซอฟต์แวร์แพ็กเกจของเรานะครับ ไปที่ user data แล้วก็วางสคริปต์ของเราลงไปนะครับ หลังจากนั้นกด run instance ครับ หลังจากที่เรามีเว็บเซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับ เราก็จะมาสร้างตัวจัดการ workload นะครับ โดยการสร้าง load balance ขึ้นมาครับ ในการสร้าง load balance เราก็จะต้องมี target group ก่อนครับ ไปที่ target group แล้วเลือก create target group ครับ target type ของเราจะเลือกเป็น instance นะครับ ตั้งชื่อ demo target group จากนั้นกด create target group ครับ เมื่อเรามี target group แล้ว ต่อไปเราก็ไปสร้าง load balance กันครับ ไปที่ load balance แล้วเลือก create load balance ครับ เราจะใช้เป็น application load balancer นะครับ ตั้งชื่อ load balance ครับ เป็น internet facing เลือก VPC แล้วก็เลือก AC นะครับ เลือก subnet เป็น public subnet ครับ ต่อมาเลือก security group ครับ แล้วก็มา config ในส่วนของ listener กันนะครับ เราจะให้ port 80 เนี่ยครับ วิ่งไปที่ target group ที่เราได้สร้างไว้ครับ หลังจากรีวิวแล้วกด create load balancer ครับ เรียบร้อยครับ create load balancer เสร็จแล้ว ต่อไปนี้จะเป็นการ deploy web server ของเรานะครับใน auto scaling group ก่อนอื่นเราจะต้องมี launch template ก่อนครับ launch template จะเป็นตัว config ที่บอกว่าตัว auto scaling group ของเราเนี่ยจะนำค่า config อะไรไปใช้บ้างครับ ไปที่ launch template กด create launch template ครับ ตั้งชื่อ เลือก image ที่เราสร้างไว้ได้เลยครับ หลังจากนั้นเลือก Instance Type ในส่วนของ Key Pair ถ้าเราไม่ได้เลือกในจุดนี้ ระบบจะใช้ Key Pair เดิมตอนที่เราสร้าง Master Image นะครับ ในส่วนนี้ผมจะไม่ได้เลือกนะครับ ในส่วน Network Security Group ผมจะเลือกเป็นที่ผมได้สร้างไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ในส่วนของ IAM role ตรงนี้ผมจะใช้ IAM role ที่มีสิทธิ์ไปเรียกดู Service Secret Manager นะครับ ซึ่งที่ผมได้สร้างไว้แล้วนะครับ หลังจากที่เรารีวิวค่า configuration เรียบร้อยแล้วนะครับ กด create launch template ครับ หลังจากนั้นกลับไปยังหน้า Auto Scaling Group ครับ กด create Auto Scaling Group ครับ ตั้งชื่อ เลือก Launch Template ที่เราได้สร้างเมื่อสักครู่ครับ หลังจากนั้นกด next Network ในส่วนนี้เราจะให้ตัว Auto Scaling Group ไปสร้างเซิร์ฟเวอร์ใน private subnet ของเรานะครับ กด next ครับ เราจะนำ Auto Scaling Group ของเรานะครับ มาทำงานร่วมกับตัว Load Balancer นะครับ เพื่อให้ Load Balancer กระจาย Workload มายัง Auto Scaling Group ที่เราได้สร้างไว้นะครับ กด next ในส่วนของ Capacity นะครับ เราสามารถกำหนด Design Capacity Minimum และ Maximum ได้นะครับ ผมจะกำหนด Design Capacity เป็น 1 Minimum เป็น 1 แล้วก็ Maximum เป็น 4 นะครับ Scaling Policy ผมจะเลือกเป็นแบบ Target Tracking Scaling นะครับ และกำหนดให้ Policy ทำงานก็ต่อเมื่อ CPU เฉลี่ยโดยรวมมีค่ามากกว่า 30%นะครับ กด Next ครับ Review Configuration เรียบร้อยกด Create Auto Scaling Group ครับ หลังจากที่เรากด Create ตัว Auto Scaling Group จะดำเนินการสร้างเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมาตาม Configuration ที่เราได้กำหนดไว้นะครับ จะสังเกตได้จาก Status ตรงนี้นะครับ จะขึ้นว่า Update Capacity ครับ หลังจากที่เราสร้างระบบของเราเรียบร้อยแล้ว เราจะมาจัดการ traffic ที่จะเข้าไปยังระบบของเราโดย Service Route 53 กันนะครับ โดยที่เราจะมาดำเนินการบน Host Zone นะครับ ไปที่ Host Zone ที่เราได้สร้างไว้นะครับ แล้วเลือก Create Record ครับ เพื่อที่จะ point ตัว traffic ไปยัง Load Balancer ที่เราได้สร้างไว้ครับ อันนี้จะใช้ DNS ชื่อ Web Demo แล้วกันนะครับ เลือก Record Type เป็น A Record ครับ แล้วใช้เป็น Alias นะครับ point ไปที่ Load Balancer เลือก Region ที่เราสร้าง Load Balance ไว้นะครับ เลือก Load Balance ครับ จากนั้นกด Create Record ครับ เราสามารถเช็ค Status ได้จากหน้า Status นะครับ เรียบร้อยครับ จะเห็นได้ว่า Status เปลี่ยนเป็น Async แล้วครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะไป test กันครับ เริ่มจากการทดสอบการเข้าระบบครับ ด้วย DNS ที่เราได้สร้างขึ้นนะครับสามารถเข้าสู่หน้าเว็บไซต์เราได้นะครับ ทดสอบการเชื่อมต่อ Database มีข้อมูลแสดงนะครับ ทดสอบการเพิ่มข้อมูล กด submit สามารถเพิ่มข้อมูลได้ แก้ไขข้อมูล ลองลบเบอร์แล้วเปลี่ยนเป็นเลข4กด submit ข้อมูลเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ สามารถแก้ไขข้อมูลได้ ท้ายลองลบข้อมูลครับ สามารถลบข้อมูลได้ ต่อไปเราจะสร้างสถานการณ์ สมมุติว่า workload เข้ามายังระบบของเราเป็นจำนวนมาก โดยการคลิกที่ load test ตรงนี้นะครับ จะส่งผลให้ CPU ของตัวเว็บเซิร์ฟเวอร์ของเราสูงขึ้นนะครับ แล้วเราลองเข้าไปเช็คดูที่ตัว Auto Scaling Group ครับ จะเห็นได้ว่าระบบเริ่มมีการสร้างเครื่องใหม่มาเพื่อรองรับ Workload ที่เพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการทำงานของ Auto Scaling Group เพื่อรองรับโหลดที่เกิดขึ้นนะครับ หวังว่า demo ชุดนี้จะมีประโยชน์กับคนที่ได้รับชมนะครับ
ว้าว ขอบคุณทีมงานมาก ๆ เลยนะครับ ก็คือเป็นแอปพลิเคชัน Address Book ที่ดูใช้งานง่าย แล้วก็สามารถที่จะทดสอบ Scaling ให้พวกเราได้เห็นภาพได้ด้วยว่า พอเวลามี Workload มาก ๆ มีเครื่องมารองรับ Workload เหล่านั้นได้อัตโนมัติเลย ก็ขอบคุณทีมงานอีกครั้งนะครับผม แล้วก็ขอบคุณเพื่อน ๆ พี่ ๆ ที่อยู่กับเราถึงตรงนี้นะครับ ก็ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ให้กับเพจ TuaYimlamai ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ